คิสซิคิสซิคาปูชิโน่
อ่าบรรยากาศ คุณไม่ต้อง
เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้า
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อะไรดีนะมอคค่าสปริตอยากคิดนาน หรือปาท่องโก๋ปากซอยบ้าน
เต้นคาเฟอีนกัน
เฮ้ ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน เฮ้เฮ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีน
ค่ะอ่า
คิสซิคิสซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าสปริตอยากคิดนาน หรือปาท่องโก๋ปากซอยบ้าน เฮ้ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน เฮ้เฮ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีน
ลาดพร้าวได้ลาดพร้าวหกสิบ นะช่วงนี้นะช่วงรัชดาสุทธิสารเข้าไปร้อยหกร้อยเก้าสิบเมตรเองจ้องจ้องหน่อยขวามือตึกเจ็ดห้องนะเจ็ดห้อง อืม